ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่หกสิบสอง แสงดาบสาดลงพื้นแสงดาบที่ปรากฏในสายตาทะลักออกไปเป็นแถบโจมตีลงบนตัวผางไห่ เห็นพลังปราณบนตัวผางไห่แตกออกถอยไปข้างหลังไม่หยุด ทันใดนั้นผางไห่โดนแสงดาบกดลงกับพื้น ประกายในแววตาแดงก่ำวุบไหวผางไห่เจอการโจมตีแบบนี้ไม่สามารถโจมตีกลับได้เลย พลังที่สาดลงไปทำให้นักเรียนคณะกำแหงที่ดูอยู่ตัวแข็งทื่อพวกที่พละกำลังแย่หน่อยโงหัวกันไม่ขึ้นเลย ทันใดนั้นแสงดาบหายไป ชูเทียนเก็บดาบอย่างสุขุมความเกรี้ยวกราดบนตัวหายไปเขากลับมาเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิม ทั้งเวทีประลองโดนแสงดาบของเขาปาดไปหนึ่งชั้นผางไห่ที่ล้มลงบนพื้นสลบไปแล้วเสียงลมหายใจดูเบาบนตัวมีรอยดาบอันน่ากลัวเต็มไปหมด แต่ไม่ว่าอย่างไรผางไห่ยังคงมีชีวิตอยู่นี่เป็นการบอกอ้อมๆว่าตอนฉูเทียนใช้เคล็ดวิชาบูอันน่ากลัวเขายังยับยั้งชั่งใจเอาไว้ อาจารย์ทุกท่านมองออกผางไห่ดูมีแผลเต็มตัวอันที่จริงเป็นแผลภายนอกที่ไม่ถึงเอ็นและกระดูกฉูเทียนไม่ได้ลงมือรุนแรง อาจารย์เซินถูสีหน้าไม่พอใจทำไมคนฝีมือดีล้วนไปคณะหนึ่งเดียวดับเทียนควบได้ยินมาว่ามือซ้ายมีแรงสุดไอ้เด็กนี่ใช้แค่มือขวา คำพูดของอาจารย์เซินถู ทำให้เฉียวเซวีนอดหน้าเปลี่ยนสีไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าอาจารย์เซินถูคิดว่าถ้าฉูเทียนใช้มือซ้ายลงมือต้องมีพลานุภาพมากกว่านี้ อาจารย์คนอื่นต่างมีสีหน้าต่างๆนานาโดยเฉพาะอาจารย์เสวียนเจินมองฉูเทียนเหมือนคนเห็นแก่เงินเห็นตุ๊กตาทองคำที่เปล่งประกาย เกรี้ยวกราด เกรี้ยวกราดจริงๆถ้าเด็กคนนี้เข้าคณะกระบี่ต้องฝึกเพลงกระบี่คลั่งเทียมฟ้าของคณะกระบี่ได้แน่นอน น่าเสียดายที่เขาใช้ดาบ เสวียนเฟิงที่อยู่ข้างเขาก็ตาเป็นประกาย เสวียนเฟิงยิ้มยิงฟันแล้วพูดว่าความสามารถดีจริงๆผมต้องสู้กับคนคนนี้แน่นอน เสวียนเจินยิ้มบางๆรอเถอะคนพวกนี้ของคณะหนึ่งเดียวมีความสามารถมาถึงคณะกระบี่ของเรา เสวียนเฟิงพยักหน้าเห็นด้วย สีหน้าอาจารย์ซิงยวนไม่สู้ดีเป็นอย่างมากครั้งก่อนที่ลานประลองคณะหลักยังดูไม่ออกว่าพวกคณะหนึ่งเดียวเก่งแค่ไหนเพราะพวกเหลิงหานพละกำลังไม่เพียงพอจึงเดาได้ไม่หมด แต่ตอนนี้อาจารย์ซิงยวนสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามจริงๆแล้ว นักเรียนคณะหนึ่งเดียวพวกนี้แต่ละคนล้วนไม่ธรรมดาแต่ยังอยู่ในขอบเขตที่ควบคุมได้ ซิงยวนหันไปมองผู้หญิงด้านหลัง ฮวนเย่ เธอจัดการคนที่ชื่อฉูเทียนได้ไหมฮวนเย่มัดผมหางม้าท่าทางไม่เคารพซิงยวนสักนิดกลอกตาใส่ซิงยวนแล้วพูดว่าเขาสู้ฉันไม่ได้ ได้ยินคำพูดของฮวนเย่เอียนชิงที่อยู่ข้างหน้าหัวเราะพรืดออกมาฮวนเย่ตบท้ายทอยเอียนชิงเสียงดังฟังชัดดึงดูดสายตาคนจำนวนไม่น้อย คำอะไร เอียนชิงจ้องฮวนเย่อย่างโหดเหี้ยมแล้วกัดฟันพูดว่าฮวนเย่เธอรนหาที่ตายใช่ไหมฮวนเย่มองเอียนชิงอย่างดูหมิ่นใช่แล้วไง นายกล้าทำฉันไหมล่ะ นายกล้าแตะต้องฉันแม้แต่ปลายนิ้วไหม เอียนชิงโมโหมากแต่กลับพูดอะไรไม่ออกสักคำเขาไม่กล้าแตะต้องห้วนเย่แม้แต่ปลายนิ้วจริงๆไม่เพียงแค่เขารู้ที่มาของห้วนเย่มันเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถหาเรื่องได้สิ่งสำคัญไปกว่านั้นพละกำลังของห้วนเย่ในตอนนี้ก็ เอียนชิงหันหน้ากลับมาไม่ยอมพูดกับห้วนเย่อีก คนขี้ขลาด ห้วนเย่พูดเยาะเย้ยเอียนชิงสายตามองไปทางลู่ฝานตลอด ห้วนเย่เล่นผมหางม้าของตัวเองแล้วหัวเราะอย่างมีความสุข อาจารย์ซิงยวนมองห้วนเย่ไม่ได้พูดอะไร ชูเทียนเดินลงจากเวทีประลองผางไห่ถูกครูหามออกไปรักษาอาการบาดเจ็บ คณะกำแหงแพ้ติดต่อกันสองรอบ ถูกบีบมาถึงขั้นที่จะแพ้แล้วตอนนี้ดูว่าคณะกำแหงจะสู้ครั้งสุดท้ายอย่างสุดกำลังหรือเปล่า ใบหน้าอาจารย์อี้ชิงมีรอยยิ้มพูดกับฉูเทียนที่เดินกลับมาว่าทำได้ไม่เลวคิดไม่ถึงว่าดาบมือขวานายก็ฝึกได้แล้ว ชูเทียนยิ้มบางๆออกมาราวกับว่าดาบเมื่อครู่เป็นเรื่องจิ๊บจอย หานเฟิงยิ้มแล้วยื่นหน้าเข้ามาศิษย์พี่ฉูเทียนดาบเมื่อกี้สุดเทพไปเลยพี่ดูสิจนถึงตอนนี้พี่สะใภ้เสี่ยวอวินยังมองพี่อยู่เลย ชูเทียนอึ้งไปหันไปมองทางหลินเสี่ยวอวิน ทั้งสองสบตากันแล้วละสายตาออกจากกันฉูสิงพูดว่าดูเหมือนเรื่องนี้แน่นอนแล้วผู้หญิงคนไหนจะต้านทานผู้ชายที่เกรี้ยวกราดขนาดนี้ได้ ชูเทียนกระแอมเบาๆสองทีนั่งลงอย่างสุขุมแล้วรีบพูดเปลี่ยนเรื่องศิษย์น้องลู่ฝาน นายไปสู้รอบสามสิ รีบสู้ให้จบเราจะได้กลับไปกินข้าว ลู่ฝานยิ้มแล้วลุกขึ้นยืนเดินขึ้นไปบนเวทีประลอง ลู่ฝานคณะหนึ่งเดียว เห็นลู่ฝานออกมาอาจารย์เซินถูหัวเราะไม่หยุด เฉียวเซวีนฝากนายด้วยวันนี้ไม่ต้องเครียดที่คณะกำแหงแพ้ให้คณะหนึ่งเดียว แต่นายต้องทำให้ฉันเห็นพละกำลังแท้จริงของลู่ฝาน เฉียวเซวินกำหมัดตัวเองอาจารย์ มองผมไม่ดีขนาดนั้นเลยหรือผมไม่เชื่อว่าเขาจะชนะผมได้ พูดพลางเฉียวเซวินกระโดดขึ้นไปบนเวทีพูดเสียงสูงว่าเฉียวเซวินคณะกำแหง ทันใดนั้นนักเรียนทั้งคณะกำแหงคึกคักขึ้นมา หูหูหู กลุ่มคนตะโกนเสียงดังเหมือนว่าแพ้สองครั้งก่อนหน้านี้แค่เรื่องเล็กแค่ศิษยะพี่เฉียวเซียนของพวกเขาขึ้นมาปัญหาทุกอย่างก็จัดการได้ง่ายดายชัยชนะอยู่กับคณะกำแหงแล้ว อาจารย์เซินถูลูบคางมองดูด้วยรอยยิ้ม เรื่องแพ้ชนะอาจารย์เซินถูไม่ได้ให้ความสำคัญมากนักสิ่งที่เขาให้ความสำคัญกว่าคือช่วยสถาบันสอนวิชาบูอบรมศิษย์ที่ดีออกมา อันดับในสถาบันบูสำคัญอะไรสามารถสอนนักบูแดนปราณฟ้าหรือถึงขั้นเซียนบูออกมาได้คือความปรารถนาของเขาที่มีมานานแล้วแม้ศิษย์คนนี้ไม่ใช่คนคณะกำแหงของเขาอาจารย์เซินถูมองค์ลู่ฝานด้วยแววตาที่แตกต่างออกไป วันนี้เขาจะดูฝีมือของลู่ฝานถ้าลู่ฝานพละกำลังเพียงพออนาคตยาวไกลไม่สิ้นสุดหลังการแข่งขันให้เขาอยู่ที่คณะกำแหงสักวันมอบโชคดีให้เขาสักหน่อยจะเป็นไรไปนี่คือวิสัยทัศน์และจิตใจที่อาจารย์ควรมี คือคนอื่นล้วนว่าเขาเป็นคนแก่หยาบคายในความเป็นจริง ใครจะรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ คนอื่นหัวเราะเยาะฉันว่าเลอะเลือนแต่ฉันหัวเราะเยาะคนอื่นที่เป็นคนโง่แค่นี้เท่านั้นเอง ครูที่อยู่ข้างๆประกาศเสียงดัง ลู่ฝานคณะหนึ่งเดียวสู้กับเฉียวเซวีนคณะกำแหง เพิ่งพูดจบทั้งสองคนปล่อยเสื้อปราณบนตัวออกมา เสื้อปราณสีขาวปกคลุมร่างกายเป็นรูปร่างกรอบเหมือนเฉียวเซวีนสวมเสื้อผ้าที่ทำจากผ้าหนาบุด้านในด้วยแผ่นเหล็กพลังปราณแดนปราณนอกขั้นห้าล้ำลึกเป็นอย่างมาก เฉียวเซวีนมองลู่ฝานด้วยสายตาเย็นชาได้ยินว่าคณะหนึ่งเดียวมีอัจฉริยะแบบนายวันนี้นายต้องทำให้ฉันเปิดหูเปิดตาหน่อย ลู่ฝานดึงกระบี่หนักด้านหลังออกมาไม่ทำให้นายผิดหวังอยู่แล้ว จิตวิญญาณการต่อสู้พลุ่งพล่านพลานุภาพของทั้งสองฝ่ายกำลังพุ่งขึ้นจากนั้นปะทะเข้าหากันเหมือนกระแสลมที่มองไม่เห็นระเบิดออกพร้อมด้วยสายลมอันบ้าคลั่ง ลู่ฝานมีผลการฝึกตนอ่อนกว่าเฉียวเซเวียนสองขั้นแท้ๆแต่เมื่อพลานุภาพปะทะกันดูไม่เสียเปรียบเลย ความตื่นเต้นในแววตาเฉียวเซวีนเพิ่มขึ้นพลังปราณรวมตัวเป็นดาบยาวสีขาวสองเล่มโน้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อย ทันใดนั้นทั้งสองคนลงมือพร้อมกัน ตัวหายไปจากที่เดิม ทิ้งรอยเท้าสี่รอยเอาไว้บนหินดำนินอย่างชัดเจน ชิง เงาทั้งสองคนปรากฏกลางเวทีประลองอาวุธทั้งสองฝ่ายปะทะกันจนเกิดประกายไปเป็นแถบ ฟาดล้างเปรต ตัวของเฉียวเซเวียนสั่นอย่างแรงเหมือนร่างแยกออกมาเป็นหมื่นเป็นพันเงาคนนับไม่ถ้วนเข้ามาโจมตีลู่ฝาน วิธีรับมือของลู่ฝานง่ายดายมากสะบัดกระบี่หนักกระบวนท่าละหนึ่งแบบมั่นคงและมีพลัง วิชากระบี่ขั้นพื้นฐาน การโจมตีดั่งสายน้ำการป้องกันดั่งขุนเขา เพียงพริบตาเดียวทั้งสองใช้ไปหลายสิบกระบวนท่า กระบี่หนักของลู่ฝานเหมือนกำแพงป้องกันการโจมตีของเฉียวเซวินเอาไว้ได้ ทันใดนั้นข้อมือของเฉียวเซวินสั่นเหมือนพลังปราณไม่มั่นคง โอกาสเพียงแค่พริบตาเดียวลู่ฝานเห็นแล้ว กระบี่มังเกริน กระบี่หนักไม่คมเหมือนมังกรซ่อนขึ้นไปบนสวรรค์การโจมตีเดียวสามารถทำลายดาบคู่ของเฉียวเซวีนได้กระบี่หนักโจมตีโดนอกของเฉียวเซวีน แต่ตอนนี้เฉียวเซวีนยังคงมีรอยยิ้มต่อมาแขนเขาใหญ่ขึ้นสิบเท่าพลังปราณกลายเป็นเกล็ดปกคลุมตัวเขาเป็นชั้นๆดาบยาวพลังปราณในมือถูกปกคลุมไว้กลายเป็นกรงเล็บมังกรตบมาทางลู่ฝาน พลักพลัก เสียงดังขึ้นสองครั้ง ลู่ฝานกับเฉียวเซวีนกระเด็นออกไปพร้อมกัน ทั้งสองคนพยายามบิดตัวกลางอากาศเหมือนหินก้อนใหญ่กระแทกลงบนพื้น กระบี่ของลู่ฝานปักลงบนหินดำนินเสื้อปราณบนตัวโดนโจมตีจนยุบลงไปลึกแต่ไม่ได้แตกออก ปราณชี่แสดงพลังป้องกันอันแข็งแกร่งของมันออกมา เฉียวเซวินมองอกตัวเองฟกช้ำเป็นแถบแม้บาดเจ็บเล็กน้อยแต่ลู่ฝานทำลายพลังปราณเขาได้อีกทั้งทำร้ายเขาได้ก็ทำให้เขาตกใจแล้ว ไม่เลวไม่เลว เฉียวเซวินหัวเราะออกมาชี้หน้าลู่ฝานแล้วพูดว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่เลวจริงๆวันนี้จะได้สู้อย่างเต็มที่แล้ว พูดพลางเฉียวเซวินฉีกเสื้อตัวเองออกเผยให้เห็นขนหน้าอกดกดำสมแล้วที่เป็นผู้ชายที่ถูกขนานนามว่าพญาสิงห์ขนบนตัวอยู่ภายในแสงสว่างของพลังปราณส่องแสงสีทองเหมือนดวงอาทิตย์ออกมา ลู่ฝานยกกระบี่หนักพลังปราณบนตัวเริ่มเคลื่อนไหว ลู่ฝานใช้โอกาสตอนนี้แยกพลังปราณของตัวเองกลายเป็นค่ายสังหารพลังปราณของตัวเองอยู่รอบๆเอะ อาจารย์อูโชคณะสงบใจเห็นภาพนี้ก็ส่งเสียงประหลาดใจออกมา เธอคือคนที่เห็นการเคลื่อนไหวของลู่ฝานอย่างชัดเจน อาจารย์เสวียนเจินที่อยู่ข้างๆก็ถามอย่างตกใจอูโฉ นี่เป็นจิตบูเข้าฌานของคณะสงบใจไม่ใช่เหรอนักเรียนคณะหนึ่งเดียวฝึกเคล็ดวิชาบูของคณะสงบใจได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจารย์อูโฉพูดช้าๆว่านี่ไม่ใช่พลังปราณฌานจิตของคณะสงบใจไม่ใช่แน่นอน อาจารย์เสวียนเจินอึ้งไปจากนั้นพูดเบาๆว่าไม่ใช่เหรอแล้วนี่คืออะไร อูโฉส่ายหน้าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเขาเคยเห็นหมิงจูใช้แค่รอบเดียวไม่มีเหตุผลที่จะเรียนรู้ได้ทันที อาจารย์เสวียนเจินช็อกจนพูดไม่ออกเห็นเพียงรอบเดียวก็สามารถเรียนรู้ได้แล้วงั้นเหรอ ถ้านี่เป็นเรื่องจริงงั้นลู่ฝานคณะหนึ่งเดียวเป็นปีศาจในบรรดาปีศาจชัดๆอาจารย์อูโฉอยากถามหมิงจูตอนนี้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่น่าเสียดายครั้งก่อนที่หมิงจูโดนกระบี่ของชูสิงฟันเสื้อขาดที่คณะสงบใจ ดังนั้นวันนี้หมิงจูจึงไม่ได้มาด้วยดูเหมือนคงต้องกลับไปถามอาจารย์อูโฉไม่มีทางเชื่อคนคนหนึ่งเห็นเพียงรอบเดียวแล้วจะสามารถฝึกเคล็ดวิชาบูที่มั่นคงของคณะพวกเธอได้ บนเวทีประลองพลังปราณบนตัวเฉียวเซวินกลายเป็นรูปร่างมังกร มังกรขาวคำรามที่เกิดจากการรวมของพลังปราณของเขา เคล็ดวิชาบูที่มั่นคงของคณะกำแหง วิชาราชันมังกร หานเฟิงตะโกนออกมาเขาดูนั่งไม่ค่อยติดแล้วเคล็ดวิชาบูนี้สามารถยกระดับพลังการต่อสู้ของนักบูได้ทุกด้านว่ากันว่าแค่ฝึกเคล็ดวิชาบูนี้ถึงระยะรู้ความนักบูแดนปราณนอกสามารถสู้กับนักบูแดนปราณชีวิตได้เลย ส่วนนักบูแดนปราณชีวิตจะสามารถสู้กับนักบูแดนปราณดินได้อย่างซึ่งหน้า เคล็ดวิชาบูที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงเคล็ดวิชาบูระดับดินขั้นกลางที่แท้จริง เฉียวเซวินยกมือพุ่งเข้าไปฆ่าลู่ฝานแขนสองข้างกลายเป็นกรงเล็บมังกร พัง กรงเล็บสองข้างโจมตีลงมาขอบเขตการโจมตีขนาดใหญ่ทำให้ลู่ฝานไม่สามารถหลบได้ทำได้เพียงยกกระบี่ขึ้นมาต้านทานไว้ เสียงดังสนั่นข้างๆลู่ฝานระเบิดจนเป็นหลุมลึกนับไม่ถ้วนตัวซีกหนึ่งของเขาโดนกรงเล็บตบจนจมลงไปบนพื้น เฉียวเซวินเหาะเข้ามาแล้วสะบัดตัวเตะทันที ทำลาย เห็นได้ด้วยตาเปล่าพลังปราณแข็งแกร่งกลายเป็นมังกรปีศาจพุ่งออกไปอ้าปากกว้างโจมตีใส่ลู่ฝาน ลู่ฝานที่ตัวจมลงไปในเวทีประลองโดนเตะจนปลิวกระแทกจนเวทีประลองเป็นรอยแยกลึกลงไปรอยร้าวมากมายแผ่กว้างออกไปรอบๆทั้งเวทีประลองแทบจะสลายเพราะการโจมตีของเฉียวเซวีน ดี ศิษย์พี่เฉียวเซวีนสู้ได้ดีมาก ศิษย์พี่เฉียวเซวินไร้เทียมทานราชันมังกรนิรันดร์เป็นหนึ่งในใต้ล่า พญาสิงห์ไร้เทียมทานราชันมังกรไร้เทียมทาน นักเรียนคณะกำแหงแผ่เสียงตะโกนออกมาสองกระบวนท่านี้ทำให้คณะกำแหงดูดีมาก นักเรียนหญิงคณะกำแหงที่มีไม่มาก ตอนนี้ถอดเสื้อผ้าเต้นกันแล้ว ปราณชีบนตัวลู่ฝานสั่นไหวเจ็บปวดไปทั้งตัว พลังแข็งแกร่งมากวิชาราชันมังกรชื่อเสียงสมคำร่ำลือ เฉียวเซวินพุ่งเข้ามาอีกครั้งการต่อสู้ไม่จบไม่สิ้นเขาไม่ให้โอกาสคู่ต่อสู้ได้หายใจ กรงเล็บโจมตีลงไปอีกครั้งนี้เขาจับกระบี่หนักของลู่ฝาน แย่งชิง เฉียวเซวินจะแย่งกระบี่หนักของลู่ฝาน แต่ทว่าลู่ฝานกลับยิ้มออกมาปล่อยมือให้เฉียวเซวินเอากระบี่หนักไป เฉียวเซวินรู้สึกผิดปกติกำลังจะป้องกันแต่เห็นลู่ฝานปรากฏตัวตรงหน้าเขาจับแขนเขาเอาไว้ไฟลุกขึ้นมาทั้งตัว ยาก ลู่ฝานแผ่เสียงออกมายกเฉียวเซวินขึ้นมาด้วยมือเดียวจากนั้นกระแทกลงกับพื้นอย่างแรง เส้นเลือดปูดขึ้นทั้งแขนให้เทียบเรื่องการระเบิดพลังลู่ฝานไม่เคยกลัวใคร ปราณชีระเบิดออกมาทันทีพลังที่เหนือกว่าพลังปราณทั่วไป ยี่สิบถึงสามสิบ เท่ากดเฉียวเซวินเอาไว้กับเวทีประลอง เฉียวเซวินยังดิ้นไปมาอ้าปากคำรามออกมา เสียงโหยหวนอันน่ากลัวทำให้คนรอบๆปวดแก้วหู ปราณชีในตัวลู่ฝานแปรเปลี่ยนเป็นพลังวิญญาณ ต้านทานเอาไว้ทันทีทันใดนั้นก็ยกเฉียวเซวินขึ้นมาอีกและกระแทกลงบนพื้นอีกครั้ง ภาพลวงตามังกรบนตัวเฉียวเซวินโดนลู่ฝานกระแทกจนเบาบางลงไปไม่น้อย คนที่ชอบต่อสู้สุดกำลังอย่างเฉียวเซเวียนต้องใช้วิธีที่รุนแรงยิ่งกว่าโจมตีกลับไป ทุกคนช็อกกับพลังระเบิดของกล้ามเนื้อของร่างกายลู่ฝาน เลือดไหลออกจากมุมปากของเฉียวเซเวียนการโจมตีรุนแรงสองครั้งของลู่ฝานทำให้เขาบาดเจ็บภายในอย่างสาหัส ตอนนี้ลู่ฝานไม่ได้ฉวยโอกาสตอนได้เปรียบเขาถอยหลังออกไปปล่อยให้เฉียวเซวินลุกขึ้นยืน ลู่ฝานมีรอยยิ้มบนใบหน้าดูเขาสนใจเป็นอย่างมาก ศิษย์น้องลู่ฝานกำลังทำอะไรจัดการเขาเลยปล่อยให้เขาลุกขึ้นมาทำไม หานเฟิงตะโกนออกมานักเรียนคณะกำแหงที่อยู่ด้านหลังมองเขาด้วยสายตาโมโหแต่ไม่มีใครเถียงคำพูดของเขา เพราะบนเวทีประลองการต่อสู้ของคณะไม่ออมมือนั่นเป็นสิ่งที่สมควรอยู่แล้ว แม้ตอนนี้ลู่ฝานซัดเฉียวเซวินอีกสักยกจนทำให้เฉียวเซวินตายก็ไม่มีใครพูดว่าผิด แต่นั่นเป็นเฉียวเซเวียนศิษย์พี่ใหญ่คณะกำแหงเชียวนะแค่เห็นเฉียวเซวินโดนซัดพวกเขาก็เจ็บปวดหัวใจแล้ว บนเวทีประลองเฉียวเซวินเช็ดคราบเลือดมุมปากเบาๆวิชาดี ผลการฝึกตนดีฉันอยู่ในสถาบันสอนวิชาบูมานานขนาดนี้เพิ่งเคยเห็นนักบูที่ระเบิดพลังแบบวิปริตอย่างนายเป็นครั้งแรกสะใจกล้าสู้ด้วยร่างกายไหม ลู่ฝานหัวเราะเบาๆมีอะไรต้องกลัว พูดพลางทั้งสองถอดเสื้อผ้าลู่ฝานเก็บเสื้อคลุมบูมังกรดำเหลือแค่กางเกงขาสั้น ส่วนเฉียวเซวินไม่เพียงแค่ถอดเสื้อยังฉีกกางเกงออกไปครึ่งหนึ่งเหลือแค่กางเกงขาสั้น กล้ามเนื้องดงามบนตัวทั้งสองคนทำให้ทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจน การต่อสู้ด้วยร่างกายก็คือการไม่ใช้พลังปราณสู้ด้วยพลังของร่างกายเท่านั้น สู้กันด้วยความแข็งแกร่งของร่างกาย ถ้าไม่ได้ฝึกร่างกายน้อยมากที่นักบูจะสู้ด้วยร่างกาย คณะกำแหงไม่ต้องพูดอะไรมากล้วนฝึกร่างกายทั้งนั้นพวกเขาต่อสู้ด้วยร่างกายได้สบายๆแต่ลู่ฝานเป็นนักเรียนคณะหนึ่งเดียวกล้ารับคำท้าการต่อสู้ด้วยร่างกายนี่แสดงว่าระดับผลการฝึกตนด้านร่างกายของลู่ฝานก็ไม่ได้เช่นกัน ตอนนี้นักเรียนคณะกำแหงพากันส่งเสียงตะโกนอย่างตื่นเต้น ไม่เพียงแค่ตะโกนช่วยเพิ่มพลานุภาพให้เฉียวเซวินยังมีคนไม่น้อยที่เป็นกำลังใจให้ลู่ฝานในความคิดของนักเรียนคณะกำแหงนักบูที่กล้าสู้ด้วยร่างกาย คือผู้ชายอย่างแท้จริง ดูกล้ามเนื้อบนตัวลู่ฝานนั่นเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งเต็มไปด้วยพลัง นักเรียนหญิงคณะกำแหงจำนวนน้อยตะโกนออกมาเสียงดัง ลู่ฝาน นายเป็นผู้ชายอย่างแท้จริง ฉันยอมมีลูกกับนาย บนเวทีประลองเฉียวเซวินกับลู่ฝานยืนด้วยกันระยะห่างไม่ถึงหนึ่งนิ้ว เฉียวเซวินว่าเส้นด้านหลังตัวเองนี่คือเขตเป็นตายในการต่อสู้ด้วยร่างกายถ้าเลยออกจากเส้นนี้เท่ากับแพ้ ลู่ฝานก็ว่าเส้นด้านหลังเท้าตัวเองเหมือนกันต่างคนต่างจ้องอีกฝ่ายจิตวิญญาณการต่อสู้พลุ่งพล่าน ทันใดนั้นทั้งสองซัดหมัดออกมาพร้อมกัน หมัดของเฉียวเซวินกระแทกลงบนอกลู่ฝานหมัดของลู่ฝานก็กระแทกลงบอนอกเฉียวเซวิน เสียงดังอึกทึกเฉียวเซวินกัดฟันตัวงนเงนไปมา ลู่ฝานไม่ขยับไปไหนเลยปล่อยหมัดออกไปอีก ทั้งสองใช้การต่อสู้ออกมาไม่ใช่แค่หมัดไหล่หัวขาล้วนใช้โจมตีได้ทั้งนั้น ตอนนี้เฉียวเซวินใช้วิธีต่อสู้ที่น่ากลัวเขาเหมือนสิงโตคลุ้มคลั่งโจมตีใส่เหยื่อของตัวเองอย่างบ้าคลั่งหมัดกระแทกโดนเนื้ออ้าปากกว้างแทบจะพุ่งเข้าไปงับคอลู่ฝาน